เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
วันนี้เดี๋ยวจะเก็บคลิปไปเที่ยวลาวกันนะคะทุกคน
ไป โอ้ไปเที่ยวบ้านแฟนบ่
ใช่
เฮ้ยไปเที่ยวบ้านแฟน
พาน้องไปหาบ้านพ่อไปบ้านพ่อ
เออพาน้องไปเนาะ
น้องท้องออกแล้วว่ะ
อุ้ยทำไมออกเยอะจังเลย
เยอะไหม
เยอะเยอะมาก <laughs> ตอนนี้ก็ฮอดลาวแล้วรอแฟนเข้าห้องน้ำคือเก่าครับ นี่นี่นี่ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเหรอ โอ้ขี้ได้ทุกที่
ห้องน้ำอุ้ยถ้วยใหญ่มาก
โอเล่โอเล่สั่งเพิ่มตอนโอ้เธอใหญ่มาก
ตัวแบบใหญ่เลยซ้ำนี่ มือเท่านี้ดูหน้าเท่านี้ เบิ้ง โอ้ควร
ฮ้อนนะฮ้อนนะ อันนี้เขาเอิ้นก๋วยจั๊บญวนบ่อยู่ไทย
อยู่ไทยเรียกก๋วยจับ ก๋วยจับ
ยวน ลาวเอิ้นข้าวเปียก
ข้าวเปียกเส้นใหญ่มาก
นุ่มเหนียวนุ่ม จะเป็นสังขยาเอิ้น สังขยาป้อนคำหนึ่ง อ่ะ อ่ะ เออ แซ่บบ่
มาดูเสื้อใส่ไป สวยไหม
ดูเสื้อดูสิ้นใหม่พร้อมนะ
ใช่
เอาตัวนี้บ่
เอาตัวนี้ละ
โอ้ได้เสื้องามเนาะ
แหม
เสื้อใหม่ว่าซั่น
ใส่กับสิ่ง
เอาแล้วก็มาเข้ามาย้อนอดีตเคยมาไอเต็กเนาะ เห็นบ่
ใช่ตอนปี60มากับพี่เบิ้ล
ตอนนี้มากับใครมากับแฟน
มาเล่นคอนเสิร์ตกับพี่เบิ้ลเป็นฮอลใหญ่มากแล้วคนเยอะมาก ตกแรงมาสิพาไปกินอหย่างแน่
ไปกินยังอยากกินปลาตะโกแหนมเนืองจุ่มปลา
อยากกินปลาต้องโกอยากกินน้ำเต้าหู้อยากกินแหนมเนืองอยาก
บีบุญเนาะบะบุญบีบุญ
จุ่มปลาแล้วก็อยากกินตำเส้นพร้อม
ไปเดี๋ยวพาไปกินท่านนะไป
ทุกคนเมื่อกี้ก็เริ่มจากปลาจุ่มนะคะซึ่งแบบ น้ำซุปอยู่แล้วเนี่ยก็จะสีเป็นน้ำซุปน้ำมะพร้าว นี่เห็นไหมมีมะพร้าวอ่อนแล้วก็มีหอม
เป็นแล้ว
ใช่ก็อันนี้ปลาจุ่มค่ะ น่ากินมาก
สั่งน้ำมะพร้าว ทีเด็ดเหมือนกัน
มาเป็นลูกเลย
คุณแม่จะกินเนาะ
แซ่บใช่
ยอดจืน
อันนี้ยอ
ยอดจืน
จืดอันนี้เครื่องแหนมเนือง พันไส้ผัก
แหนมเนืองเนี่ยใส่ระเบาแหนมเนี่ย
ใส่แล้วอยู่ในนี้แล้ว
ใส่ระเบา
กินยังไงก่อนชีวิต
คุณแม่ กินผักเยอะๆมีวิตามินมา อร่อยไหม น้ำจิ้ม ดี
โอ้ แซ่บ เตงดูคำใหญ่มาก
ใส่ยังอ่ะอ้าวบ่ใส่ยอบ่
อ๋อ
ชิมดูชิมดู ชิมกัน
ไข่มุกไอติมกับไข่มุก